การหนีบาปนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าให้ทุกคนปฏิบัติในตัดสังโยชน์สามรายการ คือหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย เราก็ไม่ประมาทในการปฏิบัติในด้านของความดี คิดว่าถ้าจะตายชาตินี้ก็ไม่ขอไปอบายภูมิ คือมีนรกเป็นต้น หรือไม่ว่าชาติไหนเราก็ไม่ไปทั้งหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคต ทรงกำหนดให้ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้า ความดีของพระธรรมและความดีของพระอริยสงฆ์ อันนี้เป็นคำแนะนำในบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้ยอมรับนับถือนี่ไม่ได้ทรงบังคับ เป็นแต่เพียงบอกว่าถ้าใครต้องการจะพ้นจากทุกข์แดนทุกข์ทั้งสี่แดน ก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ใครจะไม่ปฏิบัติตามก็ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้าม และต่อไปให้ปฏิบัติในศีลห้าหรือกรรมบถทั้ง10ประการ ทุกคนจะมีการพ้นทุกข์ก็แค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท <coughs> นี่เป็นอันว่าทรงอารมณ์ไว้ตามนี้